กันในเรื่องในซีรีส์นี้อะค่ะ
อ๋อในซีรีส์นี้ด้วยเนาะว่าอยากจะเป็นอะไร
ใช่ ทั้งซีรีส์เลยใช่
ค่ะ
อ๋อทั้งทั้งสามเรื่องเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
บางทีการอาจจะอยากเป็นท่านหญิงรัตนาวดีอะไร
ใช่ใช่ค่ะเอ๊ะคงคงไม่ใช่นะคะคงไม่ใช่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากครับผมกันดีกว่า
ไม่ใช่ใช่ไหมคะกัน เล่นเป็นบทไหนดีอะคะกันคะ
<laughs> อ่า คือการ บทของ พี่ประภัสเหรอ
พี่ประพันธ์ก็น่าสนใจนะคะ
ยาก คือพี่ประภัสอะผมมาสนใจเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมันสนุกครับมันมันดูแบบมันเล่นได้หลายอย่างแล้วมันเล่นได้หลายแนวอันนั้นน่าสนใจแต่กันว่าถ้าไม่ใช่พี่ประภัสนะ เพราะว่าพี่ประภัสกันว่าพี่ประภัสเขาเล่นดีมากแล้วกันชอบที่เขาเล่นเป็นแบบนั้นนะแต่ถ้าการเล่นกันอยากลองเล่นเป็นบทของ
ค่ะ
เป็นอานนท์นะฮะเพราะว่ากันรู้สึกว่าเป็นผู้เออเท่
อืม ใช่
เท่ใช่ครับแล้วแบบว่า ใช่ครับรู้สึกว่ามัน มันธรรมชาติดีมันอยู่ในสวนอะไรเงี้ยอืม
ค่ะ อืมนะคะแล้วอาจจะใกล้เคียงกับบุคลิกของเราด้วยไหมคะกัน
เรียกว่าใกล้กว่า
อ๋อ
เป็นอนงค่ะ
หนูอ่าน
แฟนแฟนตรงนี้ ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูชอบเวลาพี่นุกนิกที่เล่นเป็นอนงอะค่ะเขาร้องไห้สวยมากๆ
ค่ะ อื
แล้วก็แบบ
มค่ะ
เขาเล่นเก่งด้วยจำบทไวแล้วเวลาเล่นออกมาคือแบบขนลุกอะวันนั้นหนูไปนั่งนั่งดูเขาถ่ายอะเขาร้องไห้แบบ
ค่ะ ค่ะ
คือเหมือนคนแบบอัดอั้นใจจริงๆแบบ
ค่ะ
สุดๆไปเลย
บทนี้ก็มีซีนยากๆอยู่เยอะมากๆเหมือนกันนะคะโอ้แต่ละฉากก็ท้าทายความสามารถแต่ว่าบทของท่านหญิงเองก็ท้าทายเหมือนเหมือนกันนะโอ้ไม่ได้ง่ายๆเลย
ใช่ค่ะ ท่านหญิงก็สนุกค่ะสนุกดี
ค่ะ ค่ะเพราะว่าค่อยๆพัฒนาในเรื่องของบทไปตอนแรกๆเราก็ดูแบบแก่นเจียวเนาะปล่อยตอนนี้อยู่ในละครเรื่องปริศนาพอเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยโอ้โหสวยสง่าเลยนะคะมาเลยค่ะมาอยู่ที่ใครเอ่ย
แต่เตีย
ดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บัวนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่ไปถ่ายทำมาสี่ประเทศที่ชอบประเทศไหนที่สุดคะ
อ๋อคุณพี่อยากรู้เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าเขาย้ายไปหลาย
อืม
location ค่ะ
อ่า
จีน่า
หนูชอบที่เยอรมันค่ะ
ค่ะ เยอรมันนะคะทำไมล่ะคะ
เป็นฉากที่ใส่ชุดบาวาเรียนอันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้ว
น่ารักใช่ไหมคะพี่บัว
ชอบปราสาทปราสาท
น่ารักเลย
คุณเกา
หนูชอบหนูชอบบรรยากาศรอบๆข้างค่ะมันแบบ
ใช่ไหมใช่ใช่ชอบของ
ค่ะ
เรา
ดึงดูดมากแล้วเรานั่งพายเรือกันสองคน
หมอกหมอกเนาะหมอกหมอกไม่แดดแดดไม่ค่อยแรงมากมันดีนะ
ค่ะบท บทไม่เยอะมากเนาะจีน่า
หนาว
โอ้ย
แต่ว่าโดนแซว
หนาว
แอบแซวแอบ
ตลอดเลย
หนาวหนาวไหมคะ
แซว
หนาวค่ะเย็นๆ
นะ
ไม่ถึงขั้นกับหนาวมากๆ
โดนแซวว่าอะไรคะ
พี่ๆไงพี่ๆตากล้อง
พี่พี่คือว่ามันมีเรื่องอยู่ว่าตอนที่เราพายเรือมันไม่มีไดอะล็อกเราก็จะไม่มีพูดกันเราก็เหมือน
ค่ะ
พายเรือพาเหมือนพาเที่ยวเล่านู่นเล่าเล่าสถานที่อะไรเงี้ยครับแล้วคือหารู้ไหม
อืม ค่ะ
จากในกล้องแล้วข้างหลังนั่งกินฮอทดอก
ระหว่างที่เรากำลังพายเรือชิวๆกลิ่นฮอทดอกก็
ปั่นปั่นปั่นเรือถีบ
โชยมา
นี่ครับปั่นเรือถีบครับคุณหญิงแมงมุม
ค่ะ